ประวัติโป๊ปธนวรรธน์ วรรธนะภูติ ชื่อเดิมคือธนะ บิดาตั้งชื่อให้ เนื่องจากเป็นการที่สมเด็จพระสันตะปาปาจารย์ ปอที่สอง เสด็จเยือนประเทศไทย เขามีพี่น้องสองคน ซึ่งโป๊ปเป็นลูกคนที่สอง และมีพี่สาวหนึ่งคน โป๊ปธนวรรธน์จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียน พไทยอุดมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนหอวัง ระดับปวช จากวิทยาลัยช่างศิลป์ และจบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขานิเทศศิลป์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า คุณทหารลาดกระบัง หลังจบการศึกษามาใหม่ๆในช่วงแรก โป๊ปธนวรรธน์เข้าทำงานที่บริษัท โมเดิร์นฟอร์ม ในตำแหน่งคอมพิวเตอร์กราฟิกเป็นเวลา ห้า เดือน เมื่อชนะการประกวดโครงการตามหาจเด็ด ผู้ชนะสิบทิศ จึงลาออกมาเพื่อเตรียมตัวรับบทจเด็ด แต่ก็ไม่ได้ถ่ายทำ และโครงการได้พับไป ในเวลาว่างเขาเคยเป็นครูสอนศิลปะในโครงการ To be Number One และเป็นโค้ชสอนฟุตบอลให้กับเด็กๆ ด้านชีวิตในวงการบันเทิงช่วงแรกโป๊ปธนวรรธน์เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จากการชนะการประกวดโครงการตามหาจเด็ด เพื่อรับบทจเด็ดในละครเรื่องผู้ชนะสิบทิศทางช่องเก้า แต่สุดท้ายโปรเจกต์ละครเรื่องนี้ก็ถูกยกเลิกไป จากจุดนั้นก็ทำให้เขาได้มาเป็นลูกศิษย์ของท่านมุ้ย หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล จนในที่สุดโป๊ปธนวรรธน์ก็ได้แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกก็คือเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาคสาม ยุทธนาวี โดยรับบทเป็นขุนรามเดชะ แต่ด้วยระยะเวลาการถ่ายทำที่นาน ทำให้มีภาพยนตร์เรื่องที่สองเขารับบทเป็นพระเอกเต็มตัวเรื่อง รักที่รอคอยคู่กับก้อยรัชวินวงศ์วิริยะ ได้ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และรับบทเป็นพระเอกอีกครั้งกับภาพยนตร์เรื่อง รักละไม ในบทแดน คู่กับนางเอกสาวหน้าใหม่ ซีรีลูเทอร์ แต่ก็มีเหตุทำให้หนังนั้นไม่ได้เข้าฉายต่อมาโป๊ปธนวรรธน์ได้แสดงละครเรื่องแรกกับทางช่อง ไทย พี บี เอส โดยรับบทเป็นหมอการคู่กับสาวิตรีสุทธิชานนท์ในละครเรื่อง เขาชื่อการ ซึ่งถ่ายทำเสร็จสิ้นแล้วแต่ไม่ได้ออกอากาศ ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โป๊ปธนวรรธน์เข้ามาเป็นนักแสดงช่องสามจากการรับบทระวีในภาพยนตร์ รักที่รอคอย ทำให้ผู้ใหญ่ทางช่องสามสนใจและติดต่อให้เขามาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับทางช่องสามโดยละครเรื่องแรกที่มาร่วมงานกับทางช่องก็คือ ดอกส้มสีทอง รับบทนัท ซึ่งบทนี้เธอเป็นบทแจ้งเกิดให้กับโป๊ปในฐานะนักแสดงช่องสามอย่างเต็มตัว หลังจากนั้นก็มีผลงานการแสดงมากมายหลายเรื่อง จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โป๊ปธนวรรธน์โด่งดังเป็นพลุแตกอีกครั้ง เมื่อได้รับโอกาสให้ร่วมงานในละครฉลองครบรอบ สี่สิบสาม ปี ไทยทีวีสีช่องสาม สุภาพบุรุษจุฑาเทพตอน คุณชายปวรรุจในบทบาท หม่อมราชวงศ์ปวรรุจจุฑาเทพ หรือคุณชายรุจ หลังจากซีรีส์เรื่องนี้ออกอากาศก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ส่งผลให้เขาได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำในสาขานักแสดงนำชายดีเด่นด้วย หลังจากนั้นไม่ว่าละครกี่เรื่องของเขาก็ติดลมบน ได้รับความนิยมแทบจะทุกเรื่อง อาทิ สามีตีตรา สะใภ้เจ้า บุพเพสันนิวาส ข้ามสีทันดร เป็นต้น ล่าสุดโป๊ปธนวรรธน์กระโดดมารับงานจอเงินอีกครั้งในรอบเกือบสิบปี กับภาพยนตร์อารมณ์ดีเรื่อง My Godfather อย่าเรียกพี่ว่าพ่อ และต่อด้วยปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โป๊ปเตรียมควงนางเอกคู่บุญเบลล่ารานีแคมเปญ โชว์ฝีมือในภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสสอง ซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่าง บอชคาสไทยเทเลวิชัน กับ จี ดี เอช นั่นเอง อายุล่าสุดของโป๊ปธนวรรธน์เขาเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปัจจุบันอายุ สามสิบเก้า ปี ย่างเข้า สี่สิบ ปี